สวัสดีค่ะ เก๋โปรโมชั่นมิตซูนะคะ วันนี้นะคะ เก๋นำรถหัวเดี่ยว 4x4 นะคะ มาส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ที่ร้านทรัพย์เจริญเฟอร์นิเจอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจในตัวของเฟอร์นิเจอร์ ก็ร้านทรัพย์เฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะคะ ในส่วนของมิตซูคันนี้นะคะ ที่มาส่งนะคะเป็นหัวเดี่ยวนะคะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 759,000 บาทนะคะ ในตัวของสีเมทัลลิกนะคะ เพิ่มค่าสี 7,000 บาท คันนี้นะคะ เน้นในเรื่องของส่วนลดนะคะ เน้นเอามาใช้งานนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุด 184 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังนะคะ เป็นกระจังดำด้านนะคะ พร้อมด้วยโลโก้มิตซูนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวไฟนะคะ ไฟในรุ่นตอนเดียวนะคะ เป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในคันนี้นะคะ เป็นไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ LED ด้วยนะคะ ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ 16 นิ้วนะคะ คันนี้นะคะ ใส่ไซส์ยางที่ 205 R16 นะคะ แล้วก็ตัวของล้อกระทะนะคะ คันนี้นะคะ เอาไปพ่นนะคะ เป็นสีกาไฟนะคะ ทำให้สวยๆ ดุๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่แก้มข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวกระจกนะคะ ปรับเป็นไฟฟ้านะคะ พับยังเป็นพับมืออยู่นะคะ กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ฟิล์มนะคะ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ มือจับนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ท้ายนะคะ ติดตั้งตัวสติกเกอร์นะคะ เป็น 4x4 นะคะ diff lock นะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นแบบ multi-reflector นะคะ เป็นไฟแบบแถวยาวนะคะ ให้ความเท่แล้วก็ดูความปลอดภัยนะคะ ตัวฝากระบะท้ายนะคะ พร้อมด้วยโลโก้นะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ ตัวอักษร Triton นะคะ มือเปิดนะคะ ในตัวของหัวเดี่ยวนะคะ ก็ใช้งานง่ายเลยนะคะ แล้วก็ในรุ่นตอนเดียวนะคะ เรามีล้อกระทะให้ด้วยนะคะ เป็นล้อเสริมให้นะคะ ตัวเบาะนะคะ ก็เป็นสีเทานะคะ เจาะรูนะคะ เพื่อระบายความร้อนนะคะ คอนโซลนะคะ เป็นสีดำด้าน เน้นเรื่องการใช้งานนะคะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัส 9 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android เสียบดูแมปนะคะ ยังต้องใช้สายอยู่นะคะ แอร์นะคะ ก็เป็นแบบบิดนะคะ แล้วก็มีตัว diff lock นะคะ สายการชาร์จนะคะ ช่อง ชาร์จ USB มีให้ 1 จุด Type C 1 จุด 12 โวลต์มีให้ 1 จุดนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด ในตัวของ 4x4 นะคะ ใช้งานง่ายโดยการใช้หมุนนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบตัวเลขอนาล็อกนะคะ ดูง่ายนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ 3 ก้านนะคะ แล้วก็ปรับระดับนะคะ ได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ ให้เหมาะกับสรีระผู้ขับขี่ ตัวของกุญแจนะคะ ก็ให้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็ในตัวของตอนเดียวนะคะ ตัวไฟหน้านะยังสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ตัวของป้องกันลื่นไถลก็มีให้ auto stop มีให้ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับตอนเดียว 4x4 คันนี้นะคะ ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในตัวรถนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ เก๋ฝากเบอร์โทรไว้นะคะ 0837131888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องเก๋โปรโมชั่นมิตซูเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหนโปรโมชั่นส่วนลดขนาดไหน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ